สวัสดีค่ะ นี่คือ MsYo นะคะ ขออนุญาตแนะนำตัวก่อนนะคะโยเป็น Notion Ambassador นะคะ ก็จะทำหน้าที่ให้ความรู้เกี่ยวกับการใช้ Notion ค่ะ วันนี้นะคะจะขอพาทุกคนมาเรียนรู้การใช้งาน Notion พื้นฐานค่ะ วิดีโอนี้นะคะเหมาะสำหรับคนที่ยังใหม่นะคะในการใช้ Notion ค่ะ สิ่งที่จะพูดถึงนะคะในวันนี้คือวิธีการสร้างคอนเทนต์ด้วย Notion นะคะ การแชร์นะคะ รวมถึงภาพรวมการใช้ Notion เช่นบล็อกนะคะ แล้วก็ Workspace พื้นที่ทำงาน แล้วก็รวมถึง Database นะคะ ในการเริ่มต้นนะคะ ข้างล่างนี้ก็จะเป็นการสร้างหน้าเพจนะคะ เพื่อที่จะเริ่มการใช้งานค่ะ โดยให้คลิกปุ่มเมื่อกี้นะคะ กด add page นะคะ ปุ่มบวกนะคะโยก็จะตั้งชื่อเป็น Notion Training แล้วกัน Notion Training นะคะ ตรงนี้จะเห็นได้ว่าตัวเลือกนะคะ สามารถเลือกเป็นอะไรก็ได้นะคะ จะเป็น empty page นะคะ หรือว่าหน้าเปล่านะคะ หรือว่าจะเป็น import นะคะ ข้อมูลจากข้างนอกนะคะ หรือว่าจะเลือก template นะคะ หรือว่าจะเลือก table หรือว่ารูปแบบอื่นๆนะคะ รวมถึง calendar ก็คือปฏิทินนะคะ โดยที่ตรงนี้นะคะ template ก็จะมีหลายๆ template เลือกใช้งานเพื่อเหมาะกับความต้องการนะคะ ซึ่งตรงนี้โยจะขอเลือกหน้าเปล่าก่อนนะ ต่อไปนะคะโยก็จะสร้างคอนเทนต์โดยการใช้ Notion นะคะ โดยเริ่มจาก คอนเทนต์1 คอนเทนต์2นะคะ คอนเทนต์3ค่ะ ตรงนี้นะคะโยสร้างคอนเทนต์ออกมาเป็นคอนเทนต์1คอนเทนต์2คอนเทนต์3จะเห็นได้ว่าตรงนี้นะคะ เราเรียกว่าบล็อกค่ะ ทั้ง3คอนเทนต์นี้เรียกว่าบล็อกนะคะ โดยที่บล็อกนะคะจะทำหน้าที่เรียกได้ว่าเป็นอิสระมาก เราสามารถเปลี่ยนรูปร่างของแต่ละบล็อกได้ หรือว่าสามารถที่จะ move นะคะ ให้มาอยู่ในบรรทัดเดียวกันได้ อย่างเงี้ยค่ะ นี่อย่างนี้ได้นะคะ เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอย่างนี้ได้นะคะ ต่อไปนะคะโยจะสร้างเป็นเนื้อหา Notion 1 นะคะ Notion 2 แล้วก็ Notion 3 นะคะ เมื่อกี้เนาะจากที่โยบอกไปนะคะ ว่าตรงนี้เราสามารถเปลี่ยนตัวformat นะคะ รูปแบบของตัวบล็อกได้นะคะ เช่นเนี่ยค่ะ เราสามารถกดคลิกนี้นะคะ แล้วเราก็สามารถ turn into นะคะ จะ turn into เป็นอะไรก็ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น heading ก็คือหัวข้อ topic นะคะ หน้าเพจ to do list bullet นะคะ อันนี้มีให้เลือกหลายรูปแบบเลยนะคะ ตรงนี้ ซึ่งตรงนี้โยสาธิตเป็น bullet แล้วกันนะคะ จะเห็นได้ว่าเนี่ยค่ะ พอเราคลิกบล็อกนะ แล้วก็เปลี่ยนเป็น turn into นะคะ แล้วก็เป็น bullet นะคะ นอกจากเปลี่ยนได้ทีละบล็อกนะ เราสามารถเปลี่ยนพร้อมกัน2บล็อก2บล็อกได้นะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็น bullet list นะคะ ต่อไปนะคะ เป็นการสร้าง to do list นะคะ เราจะทำโดยการเปลี่ยนเป็น turn into เป็น to do list ก็ได้ หรือจะเป็นการใช้ shortcut นะคะ สร้าง to do list ก็ได้ หรือว่าจะเป็นกดบวกตรงนี้แล้วก็สร้าง to do list นะคะ ก็ได้นะคะ ตรงนี้เช่นกัน ต่อไปคอนเทนต์ที่ 3 นะคะ ตัวอย่างเช่น Notion 7 เนาะ ตรงนี้เราสามารถ create เป็น toggle ได้นะคะ โดยที่ toggle นะคะ toggle list ก็จะเหมาะกับข้อมูลที่เป็นข้อมูลที่มีความยาวนะคะ ตัวอย่างเช่น อันนี้ละกันอาบาบาบาหลาย ๆ อย่างนะคะ หลาย ๆ หัวข้อ เนี่ยค่ะ ตรงนี้เราสามารถจัดระเบียบโดยการคลุมทั้งหมดเลือกไปไว้ใน toggle นะคะ ก็จะเห็นได้ว่าตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นการจัดระเบียบข้อมูลนะคะ โดยการใช้ toggle นะคะ ต่อไปนะคะ เปลี่ยนเป็น heading ได้นะคะ โดยการคลุมทั้งหมด turn into นะคะ heading 1 2 3 ก็ได้หมดนะ นอกจากจะเปลี่ยนเป็น heading นะคะ เรายังสามารถเปลี่ยน background นะคะ สี background ได้ด้วยค่ะจะเห็นได้ว่านี่เปลี่ยนเป็นสีฟ้าแล้ว นอกจากนี้ยังสามารถคลุมแล้วก็เปลี่ยนเป็นสีของตัวอักษรได้นะคะ add mention นะคะ เราสามารถ mention ได้เป็นวันที่ mention people หรือว่า mention page นะคะ เช่น mention ตัวเองนะคะ check out สำหรับนะคะ task list tomorrow โอเคนะคะ ก็จะเห็นว่าเนี่ย task list ที่เรามีนะคะ ที่อาจจะต้องทำพรุ่งนี้เนาะ แล้วก็ตั้ง reminder ไว้นะคะ ซึ่งเวลาตรงนี้นะ เราสามารถ remind ได้นะคะ on the day of events นะคะ แล้วก็ create time นะคะ แล้วก็เรามี end date ได้ด้วยเนาะ อันนี้เราก็สามารถ create วันที่ได้ถ้าเกิดเป็น meeting อะไรอย่างนี้นะคะ นี่ก็คือจะเป็น add mention นะคะ เนื้อหาอีกประเภทหนึ่งนะคะ ที่ใช้บ่อยใน Notion นะคะ ก็คือ subpage ค่ะ subpage ก็จะเป็นหน้าย่อยของหน้าย่อยของหน้าย่อยอย่างนี้นะคะ ตัวอย่าง ซึ่งคุณสามารถสร้างเพจนะคะ ได้ในหน้าเพจ แล้วก็ในหน้าเพจถัดไป โดยอาจจะสามารถnavigate โดยการคลิกตรงลูกศรเล็กๆด้านข้างนี้ได้นะคะ ของหน้าเพจนะคะ จะเห็นได้ว่าเห็นไหมคะ ด้านซ้ายคือพอคลิกลงมาแล้วก็จะมีหน้า subpage ของเพจนั้นๆนะคะ ต่อไปมาทำความรู้จักกับ Workspace นะคะ จะเห็นได้ว่าเราสามารถเป็นสมาชิกได้หลาย ๆ Workspace นะคะ ใน1อีเมลนะคะ ซึ่งในแต่ละ Workspace นะคะ จะแบ่งออกเป็น section ต่าง ๆ ได้แก่ Favorite นะคะ Team Space ตรงนี้จะเป็นสมาชิกสามารถ access ในส่วนของ Team Space ได้นะคะ แล้วก็เป็น Private Space นะคะ ตรงนี้ก็จะมีแค่เฉพาะเรานะคะ ที่สามารถ access ใน Private ได้ค่ะ ในส่วนของการแชร์นะคะ ตรงนี้เราสามารถแชร์หน้าเพจได้นะคะ โดยสามารถแชร์กับ team member นะคะ ในหน้าเพจนั้นๆ หรือว่าจะแชร์สู่สาธารณะได้นะคะ โดยเรามีหลากหลายวิธีการแชร์นะคะสำหรับ member ตรงนี้นะคะ แล้วก็มีเลเวลของการ access ในหน้าเพจนั้นๆนะคะ ของการแชร์นะคะ ไม่ว่าจะเป็น can edit can comment can view นะคะ หรือว่า full access ค่ะ ในส่วนของ favorite นะคะ ตรงนี้ก็จะสามารถโชว์ในส่วนของ section favorite ได้นะคะ หากเราคลิกที่รูปดาวตรงนั้นนะคะ แล้วก็ในส่วนของ team member นะคะ ตรงนี้ถ้าเกิดมีการแชร์นะคะ หน้าเพจก็จะย้ายมาอยู่ที่ team space ค่ะ ตรงนี้เป็นส่วนของการจัดตัวอักษรแล้วก็จัดขนาดของตัวอักษรรวมถึงความกว้างของหน้าเพจนะคะ ฝากติดตาม Notion Basic ในส่วนของ Database ในคลิปถัดไปนะคะ วันนี้ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ